คำกล่าวประกาศเจตนารมณ์วันดินโลกเนื่องในวันดินโลก World Soil Day ปี 2567 วันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ แปลงโคกหนองนา คุณจีรนันท์ บัวระบัติ หมู่ที่ 11 ตำบลขวัญเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด องค์การสหประชาชาติประกาศรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อสดุดี พระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรให้เป็นที่ประจักษ์ถึงวิสัยทัศน์และพระราชกรณียกิจ เกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน สมัชชาความร่วมมือทรัพยากรดินโลกได้กำหนดหัวข้อหลักการจัดงานวันดินโลกปี 2566 ถึง 2567 ว่า Soil and Water a Source of Life ดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิต เน้นความสำคัญของทรัพยากรดินและน้ำที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การปกป้องดูแลทรัพยากรดินและน้ำให้มีความยั่งยืนจะช่วยให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคง ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ รวมทั้งคุณภาพชีวิตของมนุษย์และสัตว์ กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดหัวข้อการจัดกิจกรรมวันดินโลก ภายใต้กระทรวงมหาดไทยว่า Sustainable Soil and Water for Better Life ดินดีน้ำดีชีวีมีสุขอย่างยั่งยืน เพื่อกระตุ้นส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ร่วมกันดูแลรักษาดินและน้ำอย่างเหมาะสม ไม่ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรม และร่วมกับภาคีเครือข่ายลุกขึ้นมา Change for Good และแก้ไขในสิ่งผิดในมิติงานบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ในการฟื้นฟูทรัพยากรดินและน้ำที่ถูกทำลาย เพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำให้ประเทศมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในโอกาสนี้ กระผมขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมคำกล่าวประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันดินโลกปี 2567 เพื่อเป็นการระลึกถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและน้อมนำพระราชดำริและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอดและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสืบสานศาสตร์พระราชา
จะสืบสานศาสตร์พระราชา
ตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามหลักอารยะเกษตร
ตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามหลักอารยเกษตร
เพื่อพัฒนาทรัพยากรดินและน้ำ
เพื่อพัฒนาทรัพยากรดินและน้ำ
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ
รักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ
และสร้างระบบนิเวศที่สมดุล
และสร้างระบบนิเวศที่สมดุล
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี
ในมิติการทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ในมิติการทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุข
แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะต่อยอดขยายผล
จะต่อยอดขยายผล
ขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายพลังแผ่นดิน
ขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายพลังแผ่นดิน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ครับ เรียนเชิญทุกท่านนั่ง ครับ ครับลำดับต่อไป ก็